สวัสดีค่ะท่านนายกพวกเราเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอำไพพรรณีกำลังศึกษาวิชานโยบายสาธารณะและการวางแผน วันนี้เราจะมาขอสัมภาษณ์ท่านนายกเกี่ยวกับตัวแบบ การนำนโยบายไปปฏิบัติ ที่เน้นด้านการพัฒนาองค์การ โดยเราได้ขอโครงการจากอบตหนึ่งโครงการเพื่อเป็นตัวแบบคือโครงการป้องกันและควบคุมไข้เลือดออกและไข้มาลาเรียในพื้นที่ตำบลเทพนิมิตรโดยเน้นการทำงานเป็นทีมการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน จึงขอสัมภาษณ์ท่านนายกว่าการที่ท่านนายกจัดโครงการนี้ขึ้นมาท่านมีหลักการและเหตุผลอย่างไรบ้าง
หลักการและเหตุผลของการจัดโครงการ การควบคุมไข้มาลาเรียไข้เลือดออกนะครับการกำจัดยุงลายก็ หลักการและเหตุผลคือจริงๆแล้วปัจจุบันภูมิประเทศของตำบลเทพนิมิตรเนี่ยมันจะเป็นสวนนะครับถึงเวลาช่วงเดือนที่มันเป็นเรื่องต้นฤดูฝนเนี่ยมันจะมีพวกยุงลายยุง ก้นปล่องยุงไอ้ไข้ที่นำพาโรคต่างๆเนี่ยเยอะนะครับก็ เราก็ต้องการที่จะขจัดเพื่อที่จะไม่ให้ยุงเนี่ยได้มีโอกาสได้เพาะพันธุ์นะครับ เพราะไม่งั้นว่า แต่ละปีเนี่ยยอดของผู้ป่วย ไข้เลือดออกก็ดีแต่ไข้มาลาเรียแทบจะไม่มีแล้วแหละจะเหลือแต่ไข้เลือดออกที่เราจะต้อง กำจัดให้ได้
แล้วจุดมุ่งหมายของโครงการนี้เพื่ออะไรคะ
จุดมุ่งหมายก็คือการลด จำนวนยุง นี่คือส่วนหนึ่ง เป็นการป้องกันปราบปราม ยุงลายแล้วก็ลดผู้ป่วยจำนวนผู้ป่วย แล้วก็สองก็คือเราต้องการให้ ชาวบ้านกับผู้นำเนี่ย ได้ร่วมกันทำงานนะครับอย่างของผมนี่อบต.เทพนิมิตรเนี่ยผมก็จะทำงานร่วมกับ รพ.สต.2 แห่งก็คือบึงชนังกับ เทพนิมิตรนะครับซึ่งเรามีอนามัยอีก2ที่แล้วก็จะมีอสม.มีชาวบ้านมีกลุ่มผู้นำนะครับที่จะวันไหนเราไปหมู่บ้านไหนเราก็จะประชาสัมพันธ์ให้เขาออกมามีส่วนร่วม ครับนี่คือจุดมุ่งหวัง
แล้วมีวัตถุประสงค์อย่างไรคะ
วัตถุประสงค์ของเราก็อย่างที่ได้กำหนดเนี่ยคือวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยคือหลักๆก็คือเราอยากจะ ไม่ให้มีไข้เลือดออก ในชุมชน วัตถุประสงค์สองก็คือเราก็ต้องการให้ชาวบ้านมีจิตสำนึกได้ช่วยกัน ได้ทำงานร่วมกับผู้บริหารได้ทำงานร่วมกับผมเนี่ยน้องๆในสำนักงานเนี่ยถ้ามีการกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องอย่างเงี้ยผมจะเอาไปหมด นะครับเอาไปช่วยฟั่งกะโหลกกะลาให้สร้างจิตสำนึกให้เด็กเอาเด็กนักเรียน2-3โรงเรียนมาร่วมแล้วก็อสม.
คณะกรรมการหมู่บ้าน สมาชิกอบตไปร่วมกัน นะครับเพื่อที่จะให้มีเกิดความรักความสามัคคีเกิดความมีจิตสำนึกในหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบโดยที่ไม่ต้องพึ่งพารัฐอย่างเดียวไม่ต้องพึ่งพาอบตอย่างเดียว
ค่ะแล้วเป้าหมายมีช่วงไหนบ้างและสถานที่
เป้าหมายสถานที่ก็คือตำบลเทพนิมิตรนะครับในตำบลเทพนิมิตรมี8หมู่ก็ทุกหมู่บ้าน แล้วก็ช่วงฤดูที่เราจะดำเนินการก็จะเป็นช่วงพฤษภาถึงสิงหา2 เดือน
แล้วท่านมีวิธีการดำเนินงานอย่างไรคะเราใช้ระยะเวลานานแค่ไหน
ระยะเวลาเราก็ใช้ระยะเวลา2 เดือน ที่จะควบคุมวิธีการดำเนินงานเราจะเอาตัวเราเป็นหลักนะครับตัวเราผู้บริหารสมาชิกแล้วก็ ข้าราชการ เป็นหลักเลยเราคือชุดของเราเนี่ยต้องเป็นหลักและส่วนที่เราจะขอก็คืออนามัยเขาต้องร่วมอยู่แล้วอสมเขาต้องร่วมอยู่แล้วโดยหน้าที่ นะครับและส่วนของเราก็ประสานเอาเรื่องของนักเรียน กำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบต นะครับเพื่อที่จะให้มัน ได้เข้าไปทุกพื้นที่
หน่วยงานใดบ้างคะที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับโครงการนี้
อ๋อครับหน่วยงานก็ได้เอ่ยไปแล้วก็คืออสม รพสตก็สถานีอนามัย2 แห่ง นะครับแล้วก็องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็โรงเรียน นะครับนี่คือส่วนที่ต้องบูรณาการให้ได้ ต้องเชื่อมกันให้ได้
แล้วส่วนงบประมาณที่ใช้ในการดำเนินโครงการนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
งบประมาณของเราเราตั้งไว้ปีละประมาณไม่เกินแสน แต่ปีที่แล้วใช้ไป80,000 กว่าบาท
ค่ะโครงการนี้ผลที่ได้รับเป็นอย่างไรคะ
ผลที่ เอาว่าต่อ
แล้วก็โครงการนี้ สำเร็จลุล่วงดีหรือไม่คะ
ดีครับผลที่ได้รับคือ เราควบคุมโรคได้ นะครับถ้าจะมีเนี่ยก็จะน้อยมากนะครับ คือปีนึงเนี่ยของเราจะไม่เกิดเลย เรื่องไข้เลือดออกนะครับและผลที่ได้รับที่สำคัญที่สุดคือเราได้สร้างคน โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคืออบต.เทพนิมิตเนี่ย ได้สร้างให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยข้าราชการทุกคนเนี่ยน้องๆทุกคนต้องไปนะ คือไม่ได้มานั่งแต่ในห้องแอร์อย่างเดียว ถึงเวลาฝนตกก็ต้องอยู่ไปคว่ำกะโหลกกะลา ตากแดดก็ต้องตากนี่คือสิ่งที่เป็นนิมิตใหม่ที่ผมได้เข้ามาทำงานแล้วทำให้ชาวบ้านได้เห็นว่าเนี่ยคือผมได้พาข้าราชการระดับปลัดตั้งแต่ปลัดลงไปอ่ะคือใครว่างใครมีงานสำคัญก็อยู่กัน กองละ1 คนส่วนนั้นก็ต้องไปหมดแล้วก็เราจะได้น้องๆในสำนักงานแล้วก็เด็กนักเรียน เขาจะได้รู้เด็กนักเรียนก็จะได้รู้ว่าโตขึ้นมาเนี่ยเราต้องมีจิตสำนึกอสมก็มีหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ต้องมีหน้าที่ความรักความสามัคคีคือสิ่งที่สำคัญนะครับที่ตัวนายกเนี่ยมุ่งหวังคือถามว่าวันนี้จ้างคนได้ไหมง่ายมากนะครับแต่มันไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการมันไม่ได้ในสิ่งที่เราจะต้องสร้างจิตสำนึกให้เด็ก เราไม่ได้สร้างในการทำงานร่วมกันระหว่างองค์กรอนามัยก็ดีอสมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ข้าราชการในองค์กรได้เข้าไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน อันนี้คือสิ่งที่เราหวังมากที่สุด นะครับ
แล้วโครงการนี้ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ
ประสบครับ แล้วก็ต้องทำทุกปีคืออย่างน้อยๆเนี่ยถามว่าเงิน 80,000 ซื้อความรักความสามัคคีในหมู่บ้านเนี่ยซื้อไม่ได้ แน่ๆแล้วก็ไปซื้อจิตสำนึกให้เด็กเนี่ยก็ซื้อไม่ได้
แล้วอบตก็จะมีการจัดโครงการอย่างนี้ไปทุกปีใช่ไหมคะ
ต้องมีครับ เพราะว่าสิ่งที่ได้รับคือเราได้ลด เป็นการป้องกันไข้ และได้รับความร่วมมือจากพี่น้องทุกภาคส่วนโดยเฉพาะได้ทำงานร่วมกันนี่คือสิ่งมุ่งหวังมากที่สุดก็คือ เราจะทำให้ ชาวบ้านในตำบลเทพนิมิตเห็นว่าข้าราชการของเราเนี่ยไม่ได้นั่งอยู่แต่ในห้องแอร์อย่างน้อยๆปีนึงเนี่ยจะต้องได้ออกไปร่วมพี่น้องประชาชนในการทำกิจกรรมเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมี 2-3 โครงการ นะครับ
และประเพณีโครงการประเพณี ที่ทุกครั้งอบตก็จัดเหมือนกัน
ก็จัดครับคืออบตคือเราเนี่ยอยากจะทำงานในเน้นในความร่วมไม้ร่วมมือนะครับแล้วก็อยากให้เป็นบรรทัดฐานว่าการ สังคมไทยเนี่ยทุกวันนี้ที่มันเกิดการแตกแยกเนี่ยก็เกิดเพราะว่าความไม่มีความร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็ไม่ปัญหาต่างๆมันจะเกิดจากไม่มีจิตสำนึกนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆเรื่องยาเรื่องอะไรต่างๆมันจะเกิดขึ้นตั้งแต่จิตสำนึกตอนนี้ ถ้าจะพัฒนาอะไรเนี่ยต้องพัฒนาเด็กก่อนสร้างความจิตสำนึกให้ชุมชนถ้าชุมชนมีจิตสำนึกรักกัน มีความรักความสามัคคีกันเนี่ยเอาเฉพาะในครอบครัวก่อนถ้าครอบครัวเรารักกัน เรามีความช่วยเหลือกันเนี่ยมีจิตสำนึกที่ดีอันนั้นแหละเรา ก็ไปได้ในสังคมได้จากครอบครัวก็มาเป็นชุมชนชุมชนก็เป็นชุมชนใหญ่เป็นอำเภอเป็นตำบล ลักษณะอย่างนี้ครับคือตอนนี้จะต้องเน้นในเรื่องนี้อย่างเดียว
งั้นวันนี้เราก็ได้ความรู้จากท่านนายกมาพอสมควร ถึงโครงการที่เราจะเอาโครงการนี้ไปทำรายงานส่งให้กับอาจารย์ต่อไป งั้นก็ขอขอบคุณท่านนายกนะคะที่ให้เปิดโอกาสให้สัมภาษณ์
ครับ
เกี่ยวกับโครงการของอบต
อาจารย์ไหนสอนเนี่ย
อาจารย์ชลพันธ์
อ๋อบอกด้วยผมก็ศิษย์ ลำไพเหมือนกัน
ค่ะถ้างั้นก็ขอบคุณท่านนายกมากค่ะที่ให้สัมภาษณ์ขอบคุณ
<laughs> ครับ โอเคครับครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะท่านส
สวัสดีค่
ครับสวัสดีค
รวิทย์
ะ
รับ
พวกเราเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีกำลังศึกษาเกี่ยวกับนโยบายสาธารณะ ทีนี้พอดีเราทำเรื่องโครงการของการนำนโยบายปฏิบัติ ของอบตเทพนิมิตรทีนี้โครงการของอบตจะเป็นโครงการเกี่ยวกับการควบคุมและป้องกันไข้เลือดออกและไข้มาลาเรีย ที่ของตำบลเทพนิมิตรทีนี้ในฐานะที่คุณเป็นประชาชนคนหนึ่งของตำบลเทพนิมิตรอยากสอบถามว่าคุณ โครงการที่เขานำมาสู่หมู่บ้านคุณเนี่ยคุณรู้สึกว่าโครงการเนี้ยประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จอย่างไรคะ
คิดว่าประสบความสำเร็จครับ ก็จากที่ทางอบต.เนี่ยได้เชิญชวนพวกเราเนี่ยไปเข้า ประชุมหารือแล้วก็ชวนกัน ร่วมมือกัน ร่วมมือกัน ก็ครัวเรือนนะครับทุกบ้าน ก็ได้ให้ความ ร่วมมือที่จะทำ นะฮะแล้ว เมื่อมีการทำมีการปฏิบัติ ก็คิดว่ามันน่าจะสำเร็จแต่ในส่วนตัวเนี่ยผมประเมินว่าสำเร็จครับ
อืม อืมแล้วอบตคือเขามีการมาประชาสัมพันธ์มาอะไรอย่างนี้ให้ชาวบ้านทราบไหมคะว่าเราจะออกมาปฏิบัติ ฉีดยุงหรือป้องกันหรืออะไรเนี่ยเพื่อให้ชาวบ้านได้ เหมือนกับว่ากระตุ้นชาวบ้านให้มันมีส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ทำอยู่หลายทางนะครับก็มีจากทาง สมาชิกอบต.ส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็ผ่านทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะแล้วก็ผ่านเสียงตามสายแล้วก็มีเรื่องของประกาศ
อืม
นะประกาศที่ติดไว้ตามถนนหนทางเห็นชัดนะเห็นชัด
อืม อืม
นะครับในส่วนแผ่นพับก็เห็นทราบว่าบางบ้านเขาก็ได้
อืม
นะแต่ส่วนแผ่นพับส่วนประกาศที่เป็นแผ่นป้ายนะฮะก็ติดไว้ชัดเจนนะครับ
แล้วเขา
ทีนี้ความร่วมมือนะฮะ ก็ต้องขอบคุณทางสมาชิกอบต.ด้วยนะก็ชวนกัน ทุกหมู่นะฮะก็ผู้นำทุกหมู่ทุกกลุ่มก็ ร่วมมือกันอย่างดี ครับ
แล้วชาวบ้าน ได้ประโยชน์ตรงนี้ ดีไหมคะหมายถึงว่าเป็นประโยชน์แก่ชาวบ้าน
ได้ประโยชน์นะฮะมัน ในเชิงป้องกันนะชัดฮะ ก็คือว่าไอ้เรื่องของยุงที่เป็นพาหะเนี่ย หลังจากที่เราได้ร่วมมือกันทำเนี่ยมันเป็นการ ตัดตอน นะครับตัดตอนมันไม่มีต้นเชื้อนะ ไม่มีเชื้อที่จะขยาย ทีนี้การป้องกันเนี่ยเมื่อมันไม่เกิดเนี่ยก็ถือว่าสำเร็จ นะครับก็ผ่านมาพอสมควรก็ ยังไม่มีใครแจ้งว่าได้เกิดโรคจากยุงต่างๆเหล่านี้ครับ
และวิธีการที่ทางอบตเขาทำมีอะไรบ้างคะเขามาออกมาเขามาทำอย่างไรบ้าง
ก็จะมีเรื่องหลังจากที่เราได้คุยนะได้ให้ความรู้ได้สาธิตอะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็มีเรื่องของการ มาพ่นหมอกควันนะฮะพ่นหมอกควันแล้วก็มา ที่สำคัญก็มาเรื่องของการกำจัดแหล่งนะ
อืมแหล่งเพาะพันธุ์ยุง
แหล่งที่เพาะพันธุ์ยุงฮะเรื่องของน้ำฮะน้ำขังน้ำนิ่งในภาชนะต่างๆ
อืม
ตรงนั้นดูเหมือนว่าน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญ แล้วอันที่เสริมมาก็เรื่องทรายอะเบท
อืม
ครับที่ให้มาใส่ไว้ ก็น่าจะ3เรื่องที่เป็นหลักๆ
อืม ก็โอเค มีใครจะถามอะไรไหมคะ อืม แล้วอบตมีการแบบพอทำไปแล้วมีการประเมินผลไหมติดตามไหมคะว่าเออทุกบ้านได้รับตรงนี้กันครบทุกบ้านหรือทุกหมู่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยมี
ในส่วนหมู่ที่ผมอยู่เขาก็ติดตามนะก็ติดตามแล้วก็สมาชิกอบต.ก็มาสอบถาม
อืม
นะครับหมู่อื่นก็ไม่ทราบรายละเอียดนะแต่หมู่ที่ผมอยู่เนี่ยก็ถามแล้วก็
อืม
ผมก็ถามข้อมูลกลับไปว่าหมู่อื่นมันมีผล ต่อเนื่องยังไงเขาก็บอกว่าไม่มีรายงานพบการระบาด
อืม ในส่วนตัวของคุณคิดว่าโครงการที่อบตทำเนี่ยคือเป็นโครงการที่ดีใช่ไหมคะ
ดีครับแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงอยากให้จัดทุกปีไม่ทราบว่าใช้เงินกันเยอะไหม
ประมาณที่ได้มา บอกว่าประมาณ80,000 กว่าแต่ท่าน
ครับผมว่าคุ้มนะฮะคุ้มเราป้องกัน โรคจากยุงได้ค่อนข้างจะดีผมว่าคุ้มครับ
อืม มีใครจะถามอะไรไหมคะ อืม ดังนั้น วันนี้เราก็ขอขอบคุณคุณสรวิทย์นะคะที่ เปิดโอกาสให้เราได้มาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องโครงการของอบตที่เราจะนำไปเสนอรายงานเกี่ยวกับการที่เราศึกษาวิชานี้อยู่ ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะที่ให้ความรู้กับพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ